ผมได้มีการยื่นเรื่องเนี่ยเข้าไปในชั้นศาลแล้วว่ามันเกิดความเหลื่อมล้ำในสัมมาอาชีพของวงการบันเทิงที่ผมทำอยู่บ่อยครั้งที่ผมตากแดดและเพื่อนๆนึกภาพไหมทำครัวดีๆกันนะ
ก็เลยจะให้ทุกบ้านได้ใช้ครัวนี้
เหี้ยสุดที่ทำอะไรโอ๊ยวิบ มึงดมดู
เปิดประตูมากำลังจะพาเอ็กมาดูมึงไม่เหลือน้ำให้กูแล้วยังไงอะ
เขาหาน้ำกินยากเขาเลยกินตุนไว้เหรอ
บ้ากินน้ำหมดเลยแล้วผมต้มไงอะ
ไม่คาบ
นี่ครับเนี่ยดูดิโหมาก
ว่าแต่อุปกรณ์เราอยู่ตรงไหนบ้างวะพี่
อย่าบอกนะว่าวันนี้ไม่มีมีดให้อ่ะมันไม่มีมีดเลยไอ้หนุ่ม
มึงมัดไว้หาเฮ้ยลัดดาแลนด์ปะเนี่ย
ผมอยากรู้ก่อนใครมาก่อนหน้านี้
ไม่อันนี้ไม่ได้ตลกนะอันนี้เรื่องจริงนะฮะไม่มีมีดไม่มีอุปกรณ์เลยนะ
ทีมงานก็จะไม่บอกกูเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
มึงแล้วพอมึงถือมีดจากระดับเหมือนมึงเป็นชักกี้
หรอ อ่ะแพนเค้กเหรอ?